สถานการณ์ เริ่มตึงเครียด
Things were really heating up with the Russians putting on the pressure.
มาก ขึ้นเรื่อยๆเมื่อ รัสเซียเพิ่มแรงกดดันอย่าง หนักเราเดิน
We went north to meet Aguirre so we could get the hell out.
ทางไปทางเหนือเพื่อไปพบกับอากีเพื่อจะได้หนีออกไป
We almost made it, too.
จากที่นี่เสียที ดูแล้วไม่ค่อยสำคัญ เท่าไหร่ใช่ไหมใช่นั่นแหละคือความจริง
Don't look very important, does it? Yeah, well, that's how it is.
จำไว้ว่า เมื่อทรอยล่มสลาย
Remember, Troy fell because of a woman.
เพราะผู้หญิงคนหนึ่ง
Okay, all right.
โอเคเข้าใจ
Troy!
ทรอยมหากาฬอึเลือด
The Iliad.
หนังสือ ที่ยอดเยี่ยมมาก
Hell of a book. Point is, we got it.
ประเด็นคือเราได้มันมาแล้ว เราต้องส่งสิ่งนี้ให้อาเกรียโดยเร็วที่สุด
Gotta get this to Aguirre pronto. Yeah. I don't know about this guy, you know.
ผมไม่ค่อยรู้จัก ผู้ชายคนนี้เท่าไหร่หรอกนะ
You find anything on him back at the console?
คุณเจออะไรเกี่ยวกับเขาที่คอนโซลบ้างไหม เขาเป็นพวกผีดิบทุก
He's a spook.
อย่างดูไม่สมเหตุสมผล
Nothing makes sense. Incoming!
เราถูกล็อกเจียวลินยิงใส่เฮลิคอปเตอร์เกาะให้แน่น เชื่อแล้วซวยแล้ว เอาล่ะเพื่อนนี่ไม่ใช่เวลาจะมาหัวเราะกัน ไปเลยเพื่อนรีบกระโดดออกจากที่นี่รีบไป เดี๋ยวผมควบคุมเฮลิคอปเตอร์เอง เฮ้ยเฮ้ยเจียวเฮ้ยกระเจียวหลุดออกไปแล้ว เอาแล้ว กระโดดออกจากเฮลิคอปเตอร์ โดดลงมาแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้โหในท่ามกลางป่า เฮ้ย พวกไอ้ใบไม้ต้นไม้กิ่งไม้จะเกี่ยวร่มของเราไหม คอยติดตามดูตอนนี้เลย โอเค กระตุกร่มแล้วนะ เออ เราคงกระตุกร่มแล้วดูความเร็วในการลงก็เร็วเหมือนกันนะนี่ เอาละ แม่งขาจะหักไหมวะ โอ้โห ไม่เกี่ยวซะด้วย โอ้โห เฮ้ยทำไมมัน โอ้โห โอเค กระตุกอีก ดึงอีก อือหือ เหมือน เหมือน Call of Duty เลย Warzone <laughs> อยู่ในป่าแล้ว เพื่อนเราอยู่ใกล้ๆ ที่ดูจากในเรดาร์นะ อืม แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ในส่วนไหน เฮ้ย อันนี้มันบ้านคนนี่ อือเข้าใกล้ถึงแหล่งชุมชน บ้านชาวนา อืม หมู่บ้านเนี่ยแหละ น่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีอะไรให้เก็บไหม โอเค เราต้องไปอีก โอ้โห มีแท้งน้ำด้วย นี่เป็นอะไรนี่เอ้ย มีเสียงยิงปะทะกันเกิดขึ้นข้างหน้า ฝ่ายไหน น่าจะเป็นฝ่ายเราอีกสองคนที่เหลือ โอเค เพราะว่าที่เราโดดลงมามันไปคนละทิศคนละทางกันหมดอ่ะไม่ได้โดดไปด้วยกัน โอเค เรามาเปลี่ยนปืนเรียบร้อยแล้ว มา เข้ามาสู่ในกระท่อม เฮ้ย เพื่อ
Marlowe,
มาโล ปืนไรเฟิลอยู่ทางซ้ายมือหยิบมันขึ้นมา
rifle left.
ห น่วยที่ย้ายเข้าไปอยู่ไหน
Units moving in.
เขาหายไปอีกนาทีกว่าๆอาจจะน้อยกว่านั้น
A minute, maybe less.
ผมว่าคง มีแค่เรา
I guess it's just you and me.
สองคนแล้วล่ะตอนนี้ เอาละเรื่องอื่นค่อยว่ากัน โอเค ไปทำงานกันต่อเถอะ
Let's go to work.
ทำงานโอ้ละ เก็บปืน ผมใช้ปืนไรเฟิลวันนี้ดีกว่า ขับไล่การโจมตีของศัตรูชายกลุ่มหนึ่งเดินมาจากทางซ้ายของถนนผ่านแนวต้นไม้ โอเคจัดให้ ระวังทางซ้ายมือมีคนย้ายเข้ามาเพิ่มขึ้นอีก พวกมันเดินเท้ามาทางขวา ต้องรีบเก็บพวกทหารพวกนี้ให้เร็วด่วน นี่ไงเห็นแล้ว อืมนี่ไงหูย อาร์ พี จี ยิงเห็นมันต้องรีบยิงแย่แล้วพวกมันอยู่รอบตัวเราพวกมันกำลังบุกเข้ามาในบ้านเฮ้ยพวกมันมาทั้งซ้ายทั้งขวาพร้อมกันเลยทีนี้โอเคเลือกเลือกต้องทำให้เร็ว พระเจ้าพวกมันมาเยอะมากเลยรัสเซียซื้อประเทศไปหมดแล้วเหรอ โอเคเราต้องยิงอือหือเฮ้ยใครยิงวะ อยู่ฝั่งขวานี่นะโอ้ไม่นะพวกเขากำลังติดต่อ จี แอล แล้ว ไอเฮียลืมจะย้ายไปบ้านหลังอื่นแล้วคุ้มครองคุ้มกันด้วย โอเคเพื่อนเราจะย้ายไปอีกหลังหนึ่ง อาจจะไปหลังที่สองเราต้องคุ้มกันโอเค เราต้องแยกอยู่รวมกันไม่ได้เสี่ยงเออเข้าใจดีเหมือนกัน มันจะได้รู้ เซ็นชื่อประทับตาส่งมอบเรียบร้อยแล้วผมรู้มาตลอดว่าคุณยิงปืนเก่งแม่นอยู่แล้ว เยี่ยมไปเลยยิงได้แม่นมาก เอาแล้วรถยานเกาะติดอาวุธอาวุธหนักด้วยนี่ปลสยิงใส่รถ <laughs> เรามีปลสเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งลูกไม่พอต้องลูกที่สองยิง แตกตึมเรียบร้อย <laughs> ต้องสองลูกโจมตีตอบโต้ของศัตรูบรรลุเป้าหมายแล้วโอเคเสร็จเรียบร้อย เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันว่าอุปกรณ์อยู่ที่ไหน ทีมเราอีกสองนายผมว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้โอเคไปอีกหนึ่งเนินตรงนี้ เราเคลียร์เอ waypoint Bravo ทู นี่คือ Bravo ทู Action ได้ยินไหมเฮ้ยเสียงจ่าจ่าทวิตเตอร์ครับผมมาโลปลอดภัยดี ผมขอพูดอีกครั้ง Bravo ทู นี่คือ Bravo ทู Active คุณได้ยินไหม จ่าเอ้ยไอ้สาวเร็วทำไมมันเวลาเกิดขึ้นเรื่องวุ่นวายแบบนี้หมายถึงได้แตกกระเจิงตลอดเลย พระเจ้าเรานี่โชคดีจริงๆเลยเฮ้ยบางทีฟลินต์อาจจะพูดถูกก็ได้ผมควรเริ่มสนใจวงล้อแห่งกรรมของตัวเองบ้างแล้วเอาละมาโลนายก็ต้องเป็นผู้นำทางนายนำไปเลย เราต้องเดินทางเคลียร์กระท่อมพวกนี้เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งเต็มหัว <laughs> โอ้โหหัวแตก เจ็บปวดทุกทรมานมาโอเคน่าจะเคลียร์แล้ว เรา เราจะใช้สองปืนนี้เป็นปืนหลักแล้วกันปลสกับเอ เดี๋ยวอาจจะไปเปลี่ยนเป็นปืนเล็กยาว Assault Rifle ก็ได้เออ มาโอเคจุดสีส้มอยู่ข้างหน้าใกล้ๆนี่ น่าจะ เป็นทีมเรานะตอนนี้เราขึ้นมาบนเนินเขาแล้ว อืม โอเคเข้ายึดเข้ายึดได้เราจะใช้เนินนี้เป็นที่ได้เปรียบมา cutscene โอ้นี่ไงจ่าเฮ้ยหยุดนะ เออในที่สุดก็เจอกันครบแล้ว คุณยังมีกระป๋องนั้นอยู่ไหมใช่เราจัดการได้แล้วแต่ว่านักบินของเราถูกจับตัวไปเราจะไม่ไปไหนโดยไม่มีเขาบาโวทูคุณเข้ามาแบบมั่วซั่วเราต้องการพื้นที่นั่นเราจะส่งทีมช่วยเหลือไปรับนักบิน สารประกอบอะไร คุณรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นสารประกอบ คุณบอกว่าคุณไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่บนเรือลำนั้น บาโวทูส่งมาที่กรีดของผมเลย ผมไม่มีเวลาเสียกับเรื่องไร้สาระแบบนี้ ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ฮิปฮิปฮูเล่หรอก คุณมีพิกัดแล้วทำงานของคุณซะ แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป นี่ไงดุนอันนี้ที่เราได้มาบ้าเอ้ย ใครก็ได้พูดอะไรสักอย่างที บ้าจริงไหมรู้ว่าคุณคิดยังไงแต่ผมถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปช่วยนักบินคอมมิวนิสต์หัวแดงหัวเสรีนิยม ที่ชื่อเพื่อนของผมคนนั้น แฮกการ์ดครั้งนี้ผมเห็นด้วยกับคุณอย่างเต็มที่เลยครับ อือหือ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ของศัตรู โอเค เราได้ที่สูงได้เปรียบเว้ย คุณรู้ไหมว่าพวกเขาพาฟลินไปที่ไหนจ่า ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก อยู่แถวนี้นั่นแหละ เดี๋ยวก็จับตัวเขาได้ เอาละ เราจะเคลียร์ตรงนี้ฐานบัญชาการ เป็นศูนย์ทหารเล็กๆของมัน โอเค เคลียร์หมด ปืนกล โอ้ย โอ้โห มีสามตัว โอ้ไม่โดนถัง ถังไม่ระเบิด รถ โอเค ยิงเผื่อด้วย นี่นะ ทำไมไม่โดน เปลี่ยนแม็กเร็วๆๆโอ้โห เกมนี้หมอบยิงก็ไม่ได้ ได้แค่นั่งยองๆยิง เออ กดหมอบไม่ได้ โอเค อันนี้ เอ้ย นี่ไง เห็นปืนโผล่ อืม ข้างล่าง ตัวอันนี้บังเหรอ ยิงโดน เอาละ ชิบหาย รถยานเกาะ เอาละ เอาปลสไปกิน นี่ โอ้โห หนึ่งนัดแตกเลย เต็มเต็ม <laughs> เคลียร์แล้วนะ เฮ้ย เสียงใครวะ เอ้ย ใครยิงมา อยู่ไหน ไอ้นี่นี่เอง รอด เนี่ย เก็บไปซะ สุดยอดมาก เอ้ย ไอ้นี่ทำเนียน เอ้ย อาร์ พี จี เหรอ อืม โอเค ตรงนี้เป็นจุดผ่าน จุดตรวจนั่นแหละ เป็น waypoint โอเค เรามาเปลี่ยนปืนก่อน มาใช้ปืนนี้แล้วก็ไอ้นี่แหละ ปลสนี่แหละ เออ <laughs> ยิงได้หมด ไม่ว่าจะเป็นยานเกาะรถถัง ป้อมปราการ sniper ด้วย เออ เสียงใครร้องวะ ไม่ใช่เสียงไอ้นักบินเฮลิคอปเตอร์เราเหรอ ที่ถูกจับได้อะ โดนรีดข้อมูล ไอ้โดนซ้อม เขาเรียกว่า นั่นแหละ เราต้องรีบไปช่วย นี่จะเป็นค่ายทหาร โอ้ ดูดิ ข้างหน้าเป็นเมือง อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดผ่านแดนของทหาร นี่ไงมันตัดไม้ ไอ้พวกนี้ค้าไม้เถื่อน อืม ตัดไม้เถื่อน เอา ฝนตก ป่าฝน <laughs> ป่าฝนอเมซอน เฮ้ย ใครอยู่ตรงกำแพงวะ เฮ้ย มีใครอยู่ไหม ข้างบนหอคอย เอาแล้ว เตรียมพร้อมไว้ เฮ้ย เอา พวกมัน อะไร เชี่ยเอ้ย เชี่ยเอ้ย มันบอกว่าชิดชิดชิด เฮ้ย เอาแล้ว ต้องรีบโจมตีรถเกาะคันนี้ แตก ตึม ระเบิด โอเค เคลียร์ไปหนึ่ง บรรจุให้เต็ม เราจะย้ายไปทางซ้าย เอา ปาระเบิดนำทางซะ ปืนกลยิงกดว่ะ เดี๋ยวๆๆ ไอ้นี่บัง อุ๊ยอยู่ไหนวะ ยิงมาจากไหนไม่เห็นเลย เอายิงอือหือโอเคเราต้องย้ายไปทางซ้ายจริงด้วย เพื่อนเรายิงกดอยู่ อือหือกูจะย้ายไปยังไงวะแม่งเสี่ยงจริงเอาอีโบะไปกินก่อน อ้าวโดนด้วย <laughs> ยิงโดนซะด้วยเอาไปอีกหนึ่งลูกนี่โดนอีก ยิงแม่นจริง อีกหนึ่งลูก ยิงไปเลยตรงม่านควันนั่นแหละ เอาละเราย้ายวิ่งวิ่ง นี่นี่ยิงกดไปด้วย เสร็จยังยังไม่เสร็จนี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอเค ไม่ขึ้นไปอ้อมอ้อมไปทางซ้ายดีกว่า เราย้ายมาทางซ้ายตรงนี้ ชัวร์กว่า ดูดิมันตัดไม้ทำลายป่าเต็มไปหมด ยังมีเสียงการปะทะยังยิงต่อ อยู่ไหนวะ มันยิงมาจากไหนวะ หมอบลง <laughs> มันสั่งให้ทีมเราหมอบลง ก็เพื่อนเราแหละสั่งเราแหละ ยิงมาจากไหนวะ เสียงปืนอยู่ทางขวานะ ตรงนี้ก็เคลียร์แล้ว เอานี่ไงอือหือไอ้นี่นี่เอง บนโลงนอน <laughs> มันเอาปืนไปประจำตรงนั้นได้ตอนไหนวะเออ เฮ้ยมีคลังกระสุนให้เก็บเก็บไปซะ <laughs> ตรงนี้ยังมีเสียงพวกมันว่ะ ไอ้นี่นี่ไงเห็นเรายิงเลย เกมนี้มันไม่มีระบบสเตลอยู่แล้ว โอ้โหปืนกดยิงกดเฮ้ยกดช่วยได้ช่วยทหารของเราที่ถูกจับ นี่โอเคได้สองนาย อืมได้สองคนดีกว่าไม่มีอะไร ยิงยิงไอ้นี่นี่ไงอือหือ อาร์ พี จี อาร์ พี จี เราต้องย้ายแล้ว อาร์ พี จี ยิงมาใส่แต่เรามันไม่ยิงใส่ เอ ไอ เลย นี่ไงไอ้นี่ปืนกลใช่ไหม ขยับนี่โอเคขยับช้าๆโอเคบนบ้านน่าจะเคลียร์แล้วนะ เหลือแต่ข้างล่างเอา เอ็ม สองศูนย์สาม ไปอีกหนึ่งลูก อยู่ไหนวะ สังเกตไอ้ลำแสงของกระสุนด้วยว่าเพื่อนเรายิงไปไหนนั่นล่ะ เอ ไอ อยู่นั่นล่ะอืม โอเคเราย้ายมาข้างหน้าแล้ว อยู่ไหนวะทำไมไม่เห็นเลย ยิงกดยิงกด โอ้ย หมอบตรงนี้ ไหนวะไม่เห็นเลย โอ้นี่ไงนี่ไงตรงนี้นี่เองโอเคเสร็จไปอีกหนึ่ง บนเนินเขานี่เอาปลสไปกินโอ้ยติด ติดลูกเอกง <laughs> เอาเพื่อนเพื่อนเราย้ายไปข้างหน้าแล้ว โอเค เราย้ายย้ายมาทางนี้ หมอบ เคลียร์แล้ว เพื่อนเราอยู่ในมันขังไว้ ผูกติดเก็บกระสุนซะ เอากระสุนขึ้นมาเคลื่อนที่ต่อไปไปอีกจุดต่อไปเลย อ่ะ ไปต่อขึ้นบันไดไปตรงนี้ ก็ต้องเลี้ยวขวาตรงนี้ ตรงไปเรื่อยๆ ดูสิ ทางซับซ้อนเหมือนกันนะ อือหือ มันมีพวกหินอะไรใช้เป็นที่กำบังได้ดีด้วยนี่ ดูดิ เหมือนอยู่ข้างล่าง ใช้หินใหญ่ๆนี้เป็นที่กำบัง เอาไว้หลบระเบิดนั่นเอง ระเบิดพื้นผิวนี่ เออ ดีนะ ไม่เจาะถ้ำเจาะอุโมงค์ เสียงเพลงใครเปิดเพลงวะ อ้าว คัตซีน นี่ไง ใครเอ่ย เอานี่ไง คนของเรา นักบิน นี่แน่ยิง โอ้โห เต็มหัว หลังหัว เอาแล้ว เอา ไอ้นี่หลบอยู่ เอาแล้วครับ มันมีมีด มีดกับมือเปล่า เอา โอ้ย มือเปล่าจะสู้มีดได้ไง เอาแล้ว เราเสียเปรียบ ถูกกดแล้ว เร็วเร็วเร็วจะมีใครมาช่วยทันไหม เร็วเร็วเร็วโอ้ ยิงโดนไหล่ตายซะงั้น <laughs> โอ้โห นักบินของเรา มันเอาปืนมาจากไหน อ๋อ คิดว่าคุณเป็นพวกรักสันติไม่ใช่เหรอ บางครั้งแม้แต่พระเจ้าก็ยังต้องลงมือจัดการบ้าง โอ้โห ทีมเรามาช้ามาก เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ ดีใจจังเลยที่ได้เจอ โอเค พวกคุณควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว อ๋อ เอาไป นี่ไง ของชอบ โอ้โห สุดยอดมากเลย แจ่มมาก บุหรี่ที่ผมต้องการ นั่นแหละ ถูกต้องแล้ว แต่พวกมันจะทำให้คุณเป็นมะเร็งได้นะ ผมไม่รู้ว่าคุณวางแผนจะออกไปจากที่นี่ยังไง ระหว่างทางมาที่นี่มีฐานทัพอยู่มีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่เต็มไปหมด งั้นก็เอาละ ไปชิงเฮลิคอปเตอร์ เอาของพวกมันไปแล้วเราก็รีบออกไปจากที่นี่ โอ้โห ดูสิรถ เอ ที วี เออ ฟลินต์นายขี่ไหวไหม นายขับไหวไหม แน่นอนครับ ผมหมายถึงชีวิตมันดีขึ้นนะ แต่ฐานทัพเฮลิคอปเตอร์อยู่ใกล้ๆนี่เอง โอเค เรามาขับแข่งกันนะ ว่าใครชนะก็ไม่ใช่ผู้แพ้ อย่าซีเรียสนะเพื่อน แข่งกันชิวๆ <laughs> นี่เหรอชิว ดูดิ โอเค เราต้อง ตอนนี้เราเอเข้ายึดพื้นที่ได้สอง จะคุณตามหลังผมอยู่นะ เร่งฝีเท้าหน่อย <laughs> เออนะ เดี๋ยวก็ได้เจอกันเหมือนเดิมมันละ เออ เฮ้ พี่สาวเธอสอนมึงขับรถใช่ไหมสวีท เตรียมตัวกินฝุ่นของผมได้เลยแฮกกาด ยังมี โอเค ถือว่าคลายเครียดทหารมันเครียดหนัก มาสนุกในการแข่งรถ เอ ที วี ถ้าเป็นการแข่งรถ snowmobile ผมจะเอาชนะคุณให้ได้ มันไม่ใช่รถ snowmobile รถ snowmobile ละสำหรับพวกขี้ขลาด การทะเลาะกันแบบนี้คุณแน่ใจเหรอ มันเป็นความคิดที่ดีความโกรธก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ฮะ ขับแข่งกันไปเรื่อยๆ จะถึง ยังไม่ถึง ใกล้ถึงแล้วล่ะ เหยียบให้มิดเลย แข่งกันชิวๆเฉยๆก็ต้องไอ้ระวังระแวงด้วยอืมอาจจะมีพวกมันสงสัยน่าจะเคลียร์แล้วตรงนี้อืมถึงแล้วเอาชนก้น <laughs> ผมรู้แล้วว่าคุณจะต้องโทษเครื่องจักรเครื่องยนต์ว่ารถคันนี้มันกากที่รักสิ่งที่ผมสอนเธอในเรื่องนี้ก็คือผมเหนือกว่าเธอในทุกๆด้านที่สำคัญขี้คุยจังเลยนะนึกถึงคนเสื้อแดงใครวะนปชเหรอ <laughs> เออแมนยูเหรอเอออ่ะขอถ่ายรูปหน่อยโอเครถ เอ ที วี ของพวกมันนั่นคือฐานทัพเราต้องฝ่าฟันขึ้นไปสู่ที่พักแรมของศัตรูโอเคเราต้องรีบไปเลยมันขึ้นมาบนนี้ทำไมขึ้นมาบนหอคอยนี่ขึ้นมาที่หอคอยทำไมเอาแล้วชิปหายเอาเอาโอ้ยเอ้ยปลสต้องรีบยิงเอาปลสไปกินหนึ่งนัดแตก <laughs> โอเคสำคัญจริงๆด้วยปลสคือดีงามปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังเออมีคนโอเคให้มันสมจริงในทางการทหารหน่อยอืมโอเครู้ศัพท์คำไหนก็จะให้มันเอาอืมเอาไม่ไม่ล่วงอีกลุกขึ้นมาอีกโอเคยิงยิงยิงมันอยู่หลังที่กำบังเป็นกำแพงเหล็กซะด้วยปลสยิงไปแล้วแตกตึมเอา เอ็ม สองศูนย์สาม โอเคเอาขึ้นอีกดึงขึ้นอีกยิงมาจากไหนวะมันแอบอยู่ไหนวะยิงกดยิงกดหลังกระสอบทรายนี่ไงเห็นโผล่กระสอบโอเคเต้นเลยครับ <laughs> ดูท่าเต้นลีลาของศัตรูเมื่อกี้ <laughs> ทำไมยิงโดนมันมันต้องเด้งขึ้นด้วยวะเออตายแบบเด้งเด้งหมูเด้ง <laughs> อ่ะเปลี่ยนแม็กให้บรรจุให้เต็มทุกอย่างเลยไหนว่าจะเครื่องยิงลูกระเบิดนะแมกกาซีนแล้วก็ไอ้ปลสบรรจุลูกปลสเฮ้ยอันสีแดงยิงได้โอเคเอ้ยอยู่ในเนี่ยยิงแตกโอ้โหเลือดโอ้ย อาร์ พี จี ยิงมาจากป้อมปืนเอ้ยไม่ใช่หอคอยโอเคระวังด้วยเขาที่กำบังนี่ไอ้นี่มันมาจากหน้าต่างโอ้โหไม่ตายอีกหนึ่งชุดยังไม่ตายนี่ไงเอาไม่โอ้โหมันไม่ตัวอีกเหรอวะโอเคระวังด้วยสิบไอ้สิบเอ็ดนาฬิกาเฮ้ยรถถังน้ำมันนี้ยิงได้นี่นี่โอ้ยเอาแล้วเจอรถยานเกาะยิงสี่สิบมมใส่เราอ่ะเออน่าจะสี่สิบมมล่ะยิงถี่ขนาดนี้ทำไมไม่แตกวะในบ้านมีไหม โอเค ไอ้พลทหาร นี่ไอ้พวกทหารราบ โอเค เรายิงใส่ไอ้รถขนถังน้ำมันน่ะ อืม โอเค มันเลยโดนสะเก็ดไปด้วย มันก็เลยระเบิด ไม่ต้องใช้ปลสในการยิง เออ ดีเหมือนกัน แต่เกมนี้มันกระสุนมันมีให้เก็บทุกที่ นี่ไง เออ <laughs> พูดถึงก็เจอเลย อ่ะ โอเค เนินแรก อันนี้เป็นเนินที่สอง จุดที่สอง เป้าหมายของเราคือ ไปหาเฮลิคอปเตอร์ของศัตรูในการหนี เอา ใครก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วฉีดน้ำใส่พวกมันที ฉีดน้ำก็คืออัดกระสุนใส่พวกมันน่ะล่ะ นี่นี่นี่โอเค อืม มันเดินเท้ามาเต็มเลย นี่ยิง มาอีกไหม เอาป่าระเบิดไป อือหือ สั่งให้เราเร่งไปอีก ทีมเราใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ทำไมชุดลายพรางคล้ายๆกันวะ นี่เฮลิคอปเตอร์โจมตี เฮ้ย แบก โอ้โห แบก อาร์ พี จี มา แบกปลสมา นี่เนี่ย มีทหารแต่งชุดเหมือนคาวบอย นึกว่าเอ ผีชีวะ เออ <laughs> ผีชีวะ ไอ้นั่นที่มันแต่งชุดคาวบอยล่ะ ใช้ปืนไรเฟิล นี่เนี่ย ยิงให้แตกว่า โอ้โห แดงแจ๋ แดงแจ๋ สีแดงฉานเลย นี่แหละ เจอลาบก้อยมาแล้ว <laughs> ก้อยขม แต่ โอ้โห นี่เชื้อเพลิงอยู่ใกล้ๆ เก็บกระสุนของพวกมัน ไปต่อ เฮลิคอปเตอร์ของข้าศึกกำลังบินขึ้น จะมาโจมตีเรา เราต้องทำลายพวกมัน ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบ เราอยู่ข้างล่าง โอเค ไปไป ผมแปลเสริมให้ นั่นแหละ ให้สัมผัสกับนั่น ยิงได้สวย ยิงดี เอาแม่นๆอย่างนี้ตลอดไปนะ สวย นี่แน่ ยิงถังแดงซะ โอ้โห ยังไม่ตุยอีก โอเค เยี่ยมเลยเพื่อน นั่นไง เธออยู่ตรงนั้น เฮลิคอปเตอร์อยู่นี่ เอ้า เฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอค ทุกคนเข้ามา เข้ามา เราจะขึ้นบินแล้ว โจมตีพวกมันซะ จัดการพวกมันให้สิ้นซาก ระวังด้วย อากีเพิ่งส่งข้อความมาหาผม เขาอยู่ห่างออกไปประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ผมจัดการเองมาโล คอยกันพวกมันออกไปจากผมด้วย โอเค เราต้องยิง อย่าให้ฮอของเราโดนยิง โอ้ ชิบหาย มีเครื่องบินข้าศึกอยู่บนฟ้าแล้วจะเสี่ยงบินสูงไม่ได้ ผมจะบินให้ต่ำกว่าเรดาร์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เฮ้เฮ้ ผมเห็นโดรนข้าศึกอยู่ข้างล่างนั่น ใช่ ผมก็เห็นเหมือนกันแล้วไงล่ะ เพราะมันมีรูปตัวละครจากเกม อาร์ พี จี อยู่ด้านหลังด้วย ทำลายรถ เอ ที วี พวกศัตรู มีกี่คัน มาสองคนเหรอ นอนยิงถือ อาร์ พี จี คุณกำลังหันกลับมาเหรอ ใช่ พยายามจะโค่นพวกมันลงโอเคไหม ผมจะพาพวกเรากลับมา ไปประจำปืนกลอีกฝั่งหนึ่งสิ มาโล คอยยิงคุ้มกันข้างบนและข้างล่าง อาจจะไม่นะ จะพยายามหาทางออกด้วยวิธียากลำบาก ยิงไอ้ chopper เฮลิคอปเตอร์ของศัตรูซะ จัดมันให้เลย เห็นแล้ว ยิงมันให้จบ ยิงให้จบ ปืนกลนี้ อือหือ แตกแล้วหนึ่ง โอเค เคลียร์ไปแล้วหนึ่งลำ นั่นอะไรนะ ขบวนรถทางเดินเอริมหน้าผานั่นอาจจะพลิกคว่ำก็ได้ เป้าหมายที่เอื้อมถึง ยิงมันให้วอดวายไปเลย ก็คือยิงมันให้ระเบิดน่ะล่ะ เออ วอดวายทั้ง อย่าปล่อย อื้อหือ มีทั้งรถเกราะด้วย รถเกราะแม่งเจาะ เฮ้ย ปืนกลนี้ถ้ายิงใส่รถเกราะแบบนี้แม่งพรุนแล้วนะ เออ ฐานทัพอยู่ข้างหน้าแล้วเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับกับเรื่องราวสุดคลาสสิกเลยเพื่อน ฟินพวกเรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย เรากำลังบุกโจมตีแมนิเอเวทำลายป้อมปืนต่อต้านอากาศยาน แน่นอนว่ามันมีอยู่แล้ว แค่จัดการพวกมันด้วยกระสุนปืนก็พอโอเคไหม ฟังดูแล้วคุณไม่เหมือนคนรักสันติสักเท่าไหร่เลยนะฟลินต์ในฟอกโฮลัสไม่มีคนไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าหรอกนะ และการทรมานแบบรัสเซียเล็กน้อยก็ส่งผลมากทีเดียว พวกมันกำลังมาแล้วตั้งสติไว้ เสร็จเรียบร้อย โจมตีแล้วย้ายออกไป โอเค ตอนนี้ก็สแกนหาเป้าหมายต่อไปได้เลย สวัสดีครับ เล่นเกม Battlefield Bad Company 2 part ที่ สิบ เล่นพากย์ให้เสียงภาษาไทยโดย ที อาร์ ดับเบิลยู จี เก้า New Video Gaming สวัสดีครับ เอาคันหลังก่อน เนี่ยมันยิงต่อสู้เราโอเค ระเบิดแล้ว เอาเอาอุ๊ย ไอ้นี่มันรอดได้ไงวะ อื้อหือ ดวงแข็งชิบหาย เอา รอดสอง โอ้โห ระเบิดขนาดนั้น ไม่ตุย โอเค สังเกต นี่ไง ยัง ยังไม่จบ ยังไม่จบ อือหือ อืม พวกมันก็ยังอยู่หยาหนาแน่นมาก อือหือ ทั้งข้างล่าง ทั้งบนอากาศ พวกเราสนิทกันแค่ไหน ใกล้ถึงแล้ว โถเอ้ย เฮลิคอปเตอร์ของศัตรู โอเค ผมกำลังยิง มาโล จัดการไอ้นั่น เอาออกไปซะ เออ มันแตกยากจริง ลำนี้ อือหือ ลำสุดท้ายแล้วนะ น่าจะหมดแล้วนะ <laughs> เฮลิคอปเตอร์บ้าๆนั่น กำลังบินกลับมาอีกแล้ว เฮ้ย ไอชิบหายเลย มันยังไม่หมด แม่งมาจากไหนเยอะแยะ มันจับพิกัดของเราได้ รีบทำลาย เออ โอเค ยิงยิง ยิงจุดเอพลขับนั่นละ เออ ยิงนักบินฮอ ผมควรจะเรียนรู้ภาษาสเปนหรือภาษารัสเซียดีไหมนะ ภาษารัสเซียอาจมีประโยชน์นะ รู้ไหม ถ้าเกิดอะไรไม่ดีขึ้นนะ เอะภาษาไหนก็ดีหมดละเออทุกภาษาละบนโลกใบนี้อืมโอเคเฮลิคอปเตอร์ลงจอดเรียบร้อยแล้ว มาเคลียร์กับใครอีก มาแล้วเจอแล้วใครนี่ นี่ไงของของคุณทีนี้บอกเรามาสิว่าเกิดอะไรขึ้น คุณบอกผมผิดแล้วอ้าวอะไรวะทรยศเหรอหักหลังวะชิบหายแล้วเอาวางปืนลงซะ
This was a con?
นี่เป็นการหลอกลวงใช่ไหมนี่
My friend is a very dedicated man.
เพื่อนของผมเป็นคนที่มีความมุ่งมุ่งมั่นมาก อย่างที่คุณเห็น
You see, for years he was my rival in the quest for the weapon.
เขาเป็นคู่แข่ง ของผมในการตามหาอาวุธมานานหลายปีแต่ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
No longer. Why?
ทำไมล่ะ
Because they lied to me.
เพราะ พวกเขาโกหกผม
Who?
ใครนะ ใครโกหกมึงเหรอ
Who lied to you? Who lied?
คุณถามว่าใครโกหกผมเหรอ ใช่
What does it matter?
มันสำคัญอะไรวะ เพราะผมลอง
Because I did a little digging on you.
ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณดูแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
Nothing interesting. And then you went all loopy when you heard the name Thomas Wyatt.
แล้วคุณ ก็เสียสติไปเลย เมื่อได้ยินชื่อ โทมัสไวแอต ตอนนี้เขามีลูกชายคน
Now, he has son James, about your age.
หนึ่งชื่อเจมส์อายุราวๆคุณนี่แหละถ้าเรื่องนี้คุ้นๆ
Stop me if this rings any bells.
คุณก็ช่วยบอกด้วย นะ
Your father was the commando Thomas Wyatt.
พ่อของคุณเป็นหน่วย คอมมานโดชื่อโทมัสไว แอตและผมคิดว่าเมื่อคุณรู้ว่า
And I think when you found out your government got him killed, you flipped.
รัฐบาลของคุณเป็นคนสั่งฆ่าเขา
The government, they lied, didn't they?
คุณคงเสียสติไป เลย รัฐบาลโกหกใช่ไหม
I had forgiven
ผมให้อภัยทุกอย่างแล้ว จนกระทั่งผมได้ยินว่า
until I heard they knew about the weapon.
พวกเขารู้เรื่องอาวุธนั้นแล้วจนกว่าจะถึงตอนนั้น
Until then.
นั่นเป็นเหตุผลว่า
That's why this country needs to be erased.
ทำไมประเทศนี้ถึงต้องถูกลบหายไป
You're fucking nuts.
แกมัน บ้าไปแล้วแกจะทำลายชาติเพื่อแก้แค้นไม่ได้หรอก
You can't just destroy a nation for payback. I can't.
ผมทำไม่ได้ ไม่
But he can.
แต่พวกเขาข้างหลังผมทำได้
I
ผมก็เห็นด้วยนะ หยิบปืนขึ้นมา แล้วยิงไข่ โอ้โห โดนยิงไข่ <laughs> โดนยิงไข่ตาเหลือกเลย <laughs> อ่ะเอายิงมันซะเอาไม่ทันแล้ว มาแล้วครับ อือหือปืนกลยิงกลอย่างนี้เลย โอ้โห อือหือปะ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 โอเค เรารีบย้าย เอา นี่คือ Ghost Rider เดาว่าการเจรจาคงไม่สำเร็จสินะ ไม่ประสบความสำเร็จ เอาละ ผมนี่เข้ากันได้ดีดังนั้น รีบไปกันเถอะ โลกนี้ต้องการความช่วยเหลือ และแฮกการ์ดขอบคุณสำหรับบุหรี่นะเพื่อน โอ้ย โอเคโบกมือ bye bye เหมือนโบกมือจากลาเอาชิบหาย โดน อาร์ พี จี ล่อเข้าไป ไม่ไม่ รีบไปจากที่นี่เราช่วยเขาไม่ได้แล้ว เขาไม่รอดแล้วเออเราสูญเสีย Ghost Rider ไปอีกหนึ่งนาย โอเค เกมกำลังสนุก แล้วเจอกันใน part ต่อไป สวัสดีครับ